นะครับ ที่ สมานเนาะครับ หมายจับที่ 82/2566 นะครับศาลจังหวัดปทุมธานีวันที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ความอาญา ด้วยนายสมาน อายุ 40 ปี ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิด ร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภท 2 คีตามีน ไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต เพราะฉะนั้น ให้ท่านจับกุมตัวนายสมานอายุ 40 ปี ที่เป็นบุคคลตามหมายจับนี้อีกนะครับ ที่มีสิทธิ์ที่ให้การหรือไม่ให้การก็ได้เนาะ มีสิทธิ์ที่จะปรึกษาทนายหรือไม่มีทนาย
ไม่เปิด
สิทธิ์ที่จะแจ้งให้ญาติทราบสิทธิ์ที่จะได้รับการรักษาพยาบาลนะครับ โอเคเดี๋ยวเอาอย่างนี้เราจะพาตัวเข้าไปทำบันทึกที่ตำรวจนครบาลนะครับแล้วจะ ส่งตัวไปที่สภ.สถานีตำรวจภูธรลาดหลุมแก้วนะครับส่งพนักงานสอบสวนเนาะ ครับผมโอเคเดี๋ยว